กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ พบกับอาจารย์สาธิตเชียงทอง คราวที่แล้วอาจารย์ได้ Introduction PF Track ในเวอร์ชัน2011 ไปแล้ว มาพูดถึง Advanced กันบ้างนะครับ ที่ประทับใจอาจารย์มากที่สุดคือ Image Modeling นะเดี๋ยวสิ่งที่ผมทำไปแล้วก็มีอะไรครับ Undistort ไปแล้วนะฮะ แก้ปัญหาของ Lens นะครับ อาจารย์ใช้ User Track อาจารย์ใช้ร่วมกับ Auto Track Camera Solver ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ Orient Scene นะ Orient Scene เราก็จะเห็นว่า Test Object นะฮะ เราจะเห็นเลยว่า point นี้กับ point นี้นะมันจะต้องอยู่ตรงกันนะครับ จะอยู่ตรงกันพอดีในซีนของเรา นะครับ เดี๋ยวดูที่อยู่ไหนสอง point นี้นะฮะอยู่ตรงกันพอดีในซีนนี้ แล้วก็ point นี้นะครับขยื่นมาอยู่ฝั่งนี้ด้านหลังนะฮะซึ่งก็ตรงกันอีก อันนี้คือถือว่า confirm ว่าโอเคครับซีนเรามาถูกต้องแล้ว นะครับ ต่อมา 2-3 จุดที่อยู่ด้านหลังนะครับ อันนี้ confirm ว่ามันเป็นตีบลึกลงไป อันนี้ก็จริงนะฮะ โอเค ต่อมานะครับ มาถึงขั้นตอน image modeling นะครับ มาดูซิว่าผมทำอะไรไปแล้วบ้างนะฮะ ผมได้โมเดล นะฮะ โดยใช้ image modeling คำสั่งใหม่ของ PF Track นะครับ สร้างโมเดลขึ้นมาแบบนี้ เดี๋ยวมาดูใน 3D นะฮะ อันนี้อาจารย์สร้างโมเดลขึ้นมานะครับ นะ show edge นะฮะเราเห็นแล้วว่าตอนนี้อาจารย์มีโมเดลอยู่นะครับ ซึ่งสร้างใน PF Track ได้ เรียกว่า น่าทึ่งนะฮะ เพราะว่ามีความตรงกันขนาดไหน เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ Present นะฮะ เดี๋ยวว่าเราจะสร้างโมเดลมาได้ยังไง เดี๋ยวทำให้ดูทีหนึ่งนะฮะ น่าจะจำได้นะครับเดี๋ยวเราจะสร้างนะฮะ create empty scene ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็เลือก point นะครับ เดี๋ยวจะสร้าง polygon ขึ้นมานะครับ อันนี้บานนี้บานนี้บานนี้ขึ้นมา ตรงนี้นะครับเดี๋ยวว่าผมเลือก connect นะครับ เสร็จเรียบร้อย ผมเลือก keyframe นะครับ โอเค อันนี้ move เนี่ย move เลื่อนมา เลื่อนมาโอเคนะครับทีนี้ต่อมานะฮะ เดี๋ยวลองวัดดูซิว่าใน perspective ได้ไหม นะครับ โอเค เยี่ยม นะครับ ที่เราสร้างโมเดลเสร็จแล้วนะ ผ่านขั้นตอนในการ test นะ object ในการ move นะฮะ ดูเหมือนจะน่าจะได้นะครับ ทีนี้มาดูนะครับ โอเค perspective ได้ไหมดูด้าน top view นะครับ ขั้นตอนต่อมาคือการ paint นะฮะนี่อันนี้คือคำสั่งที่ สุดยอดของสุดยอดและอาจารย์ประทับใจมากในซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ texture extraction นะ เดี๋ยวมาดูกัน ผมก่อนอื่นนะผมตัด test object ทิ้งไปก่อนนะครับ นะผมต่อเชื่อมเข้านี่นะอันนี้เชื่อมเข้านี่ไม่เป็นไรนะครับ empty scene นะครับ ผมใช้ camera แล้วกัน ขั้นตอนต่อมาคือการ paint นะคลิก paint paint เลย ตอนนี้ผม paint ลงบน 3D object นะครับ น่าตื่นเต้นไหมนะฮะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเค ไปดูในมุม perspective นะครับ ใน 3D world นะฮะ ตอนนี้ผมสร้างนะครับ ประตูนะฮะ นี่ประตู นะครับ ประตูซึ่ง และผมมีอะไรครับ ผมมีกล้องที่เคลื่อนไหวได้จริงๆเลยนะครับ เห็นไหมว่าในซีนนี้นะฮะ กล้องมีการเคลื่อนไหวทุกอย่าง แล้วผมสามารถสร้าง Object 3D ได้ match กับองศาทุกอย่างนะฮะ หลังจากที่ผมเสร็จ process นี้แล้วเนี่ย ผมจะนำเข้ากลับเข้าไปใน ซอฟต์แวร์ 3D นะครับ ต่อมาเดี๋ยวกลับไป paint อันนี้นะฮะ paint อันที่2นะครับ นี่ผม paint เลย paint ประตูให้ดูนะครับ เสร็จเรียบร้อย นะฮะ กลับไปดูใน Perspective นะครับ เห็นไหมว่าผมมีบานประตูอยู่เป็น Object 1 ชิ้นขึ้นมาเลย นะครับ แล้วกล้องของผมก็สามารถ นะฮะเคลื่อนไหว tracking กล้องได้ของจริงเลยนะครับ เอาไปไว้เราสามารถสร้าง โมเดลได้อย่าง ง่ายและรวดเร็วนะฮะ ในภาพยนตร์ปัจจุบันภาพยนตร์หลาย ๆ เรื่องนิยมนำไปใช้ นะครับนำไปใช้เพราะว่าง่ายเร็วแล้วก็ได้ประสิทธิภาพสูงมาก หลอกคนดูได้ว่างั้นเถอะ <laughs> นะครับ ถ้าอยากเรียนหลอก คนดูนะทำหนังหลอกคนดูก็มาที่สาขา Visual Effect นะคณะดิจิทัลอาร์ตมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ พบกับอาจารย์สาธิตเชียงทองได้ทุกวันนะครับ ครับขอบคุณมากนะวันหลังมีอะไรดีๆมา อาจารย์จะนำมาเสนอนะครับ วันนี้ลาก่อนนอนหลับฝันดีนะครับ สวัสดีครับ